สวัสดีค่ะ มังกร มาแล้วนะคะ การอ่านของคุณในเดือนนี้นะคะ เรื่องงานนะคะ ถ้าคุณ sense ได้ว่ามันมีอะไรแปลกๆ ไม่ชอบมาพากลนะคะ ในเรื่องของ เช่นนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ ผู้ใหญ่เขาไม่ได้เอ็นดูคุณเหมือนเดิม ทำเหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ช่วย มีบางอย่างเปลี่ยนไป เขาไม่ได้แบบ อยู่ข้างเรา มีความไม่มั่นคงไม่แน่นอนในเรื่องของงาน เขาบีบเราออกทางอ้อมหรือเปล่า ก็มีโอกาสใช่นะคะ เรื่องงานมันอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้ว น้องพูดแบบนี้มันต้องย้ายอย่างเดียว เพราะมันมีอะไรซ่อนเร้น อยู่ใต้พรมนะคะ ที่คุณพยายามจะปิดเอาไว้แล้วผู้ใหญ่เขาจ้องจะเล่นงาน คือเขาบีบคุณเรื่องนี้นะคะ มันเป็นบทเรียนทุกคนนะคะ ว่าเราเก่งได้แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องอ่อนให้เป็นด้วย น้องเห็นคุณรับแรงกระแทกเยอะพอสมควรนะคะ ในเรื่องของงานมันเจองานยากงานหินมันเป็นงานที่เราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยมันจะยิ่ง มีแต่ผลร้ายเกิดขึ้นกับเรานะคะ เท่าที่เห็นคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ บางท่านคือคุณ ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาจริงๆอะคือคุณต้องหาคำแนะนำหรือหาคนที่เขา มีประสบการณ์แบบเนี้ยที่จะ guideline คุณอะให้ได้นะคะ เรื่องงานมันยังทรงๆในเรื่องของปัญหาและความหนักเหนื่อยนะคะ เรื่องงานใน EP เนี้ย แต่คุณจำเป็นจะต้องมองหาลู่ทางหรือหาทางแก้ปัญหาหรือปรึกษาใครสักคน อย่าคาดหวังสูง นะคะ เรื่องงานใน EP เนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่า ทำงานอยู่กับหน่วยงานก็ตามนะคะ มันหินเกินนะคะ มันยากเกินนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะผิดหวังสูง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังในเรื่องของ การโยกย้ายตำแหน่งหรือการปรับตำแหน่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีระบบโครงสร้างที่ชัดเจน แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่ลูกรักมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้ ในแบบที่คุณต้องการตำแหน่งอะนะ น้องพูดทำนองนี้แล้วกันนะคะ อาจจะต้องมองหาช่องทางอื่น เช่นงานใหม่นะคะ การย้ายไปที่อื่น จะ work กว่านะคะ เพราะว่า มันเป็นไพ่ The Moon นะคะ อนาคตมันไม่มีที่เนี่ยนะคะ หรือว่ากิจการตรงนี้หรือว่า ธุรกิจตรงนี้มันอาจจะหมดยุคแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยใช้เงินเก่งมากนะคะ มีในเรื่องของการได้ซื้อของที่ถูกใจนะคะ หรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะมาเปย์เรานะก็อาจจะมีคนให้เงินเราใช้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเราเนี่ยแหละไปให้คนอื่นนะคะ EP นี้มีโอกาสที่จะได้เงินได้ของมีค่าที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ถ้าคุณรอในเรื่องของคนเอาเงินมาคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสสูงว่าเขาจะเอามาคืนคุณใน EP นี้นะคะ หาเก่งใช้เก่งนะคะ ใช้จ่ายตามอารมณ์หนักมากๆ มี passion ในเรื่องของการหาเงิน เดี๋ยวหา เดี๋ยวใช้นะคะ แต่ว่าโดยรวมคือมันไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงิน แค่เราใช้เงินเก่ง แล้วก็มีคน support ค่ะใน EP นี้ของมังกรนะ เรื่องการเงิน มันอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ แล้วก็ได้ของถูกใจ แล้วก็ซื้อในเรื่องของ เขาเรียกว่าไงอะ ของแต่งตัวเหรอ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ถึงจะไม่หวือหวา แต่ก็กินดีอยู่ดีค่ะ นะ EP นี้ เดี๋ยวไปต่อกันใน part ความรักค่ะ คนโสด EP นี้ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่แบบโสดๆและ popular อะไรเงี้ย รอเจอคนที่ใช่หรือว่าคนที่เขาแบบ high standard อ่ะ อันนี้จะโอเคมากเลยนะ คุณต้องเปิดใจถ้าคุณอยากมีแฟน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เอาพี่น้อง คือโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอันนี้ก็ไม่ติดนะคะ ว่า EP เนี้ยคือคุณมีความสุขและโอหลั่นล้ากับ <laughs> ความโสดมากนะคะ บางท่านคือเนื้อหอมนะคะ เป็น target ของชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือมีแต่คนหมายปอง มีเสน่ห์ เป็นผู้นำนะคะ เข้างานสังสรรค์ที่ไหนก็ล้วนแต่จะมีคนนิยมชมชอบคุณนะคะชื่นชอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ EP เนี้ยคือมันมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของ connection หากคุณอยากจะเปิดใจนะ คุณต้องออกมาจากการคิดลบนะคะ การยึดติดอยู่กับอดีตนะ เปิดจิตเปิดใจมองดูตัดสินดูว่าเราจะเลือกใครมันมาจากเรื่องงานนะคะ กับวงเพื่อน คือเพื่อนของเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนแนะนำให้มาเจอกัน การเข้าสังคมอะไรเงี้ยนะ ก็มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะ ก็มีหลายคนค่ะ คือคุณก็ไปเลือกเอาคนที่คุณแบบชอบมากที่สุด แล้วก็ <laughs> เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเริ่มต้นกันจากความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอ่ะนะคะ น้องย้ำเสมอ น้องทำช่องมาหลายปีมากๆ น้องไม่เชื่อเรื่องของการที่ติดกระดุมเม็ดแรกมันผิด แล้วมันจะบอกว่าเป็นเนื้อคู่ เนื้อคู่ เนื้อคู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่จริงนะคะ ไม่เคยเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้น คุณก็เลือกให้ดีๆ มีโอกาสที่คุณจะเลือกถูกด้วยนะ ก็เป็นคนที่สามารถเป็นคู่เราได้อะนะคะ สนับสนุน support เรา something นะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการได้เลือกนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของตรรกะแล้วก็เหตุผลนะคะ บางท่านเนี่ยคือคุณมีผลประโยชน์นะ นั่นนะคะ แล้ว connection นี้มันถึงจะเติบโตได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็ลองเฟ้นหานะคะ คนที่เขาพอนะคะ พอที่จะจริงใจกับคุณได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูมันมีโอกาสเจอคนที่แบบว่ามันเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าใครกันล่ะนะคะ อันนั้นก็อาจจะต้องไปเลือกดูอีกที แต่ลองเห็นคุณมี balance ในเรื่องของการชั่งใจว่าจะเลือกใครนะคะ บางคนคือคุณไม่เลือกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมชอบชีวิตแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ได้ไม่ติดนะคะ มันอ่านได้หลายแบบนะคะ มันอยู่ที่คนอ่าน ทีนี้คำแนะนำนะคะ จากไพ่โลโก้เขาบอกว่าให้คุณเนี่ย happy กับมีความสุขกับช่วงเวลานี้ไปเลยนะ คือถ้ามันสงบสุขกับชีวิตโสดก็คือแบบโอ้หลั่นลาไปเลยเต็มที่นะคะ สนุกสนาน hang out เจอเพื่อนเจอฝูงนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่เชิงโรแมนติกอะไรคือคุณก็เลือกสักคนหนึ่งนะคะ เพราะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราถือไพ่เหนือมือทุกคน เราจะเลือกอะไรก็ได้ มันสิทธิ์มันอยู่ที่เรานะคะ คนโสดมังกร โอเค เดี๋ยวทีนี้ไปต่อกันใน part คนมีคู่ค่ะ คนคุยเห็นว่าอีโก้สูงมาก ใครหนึ่งคนที่เนี่ย น่าจะกักกันอยู่แล้วเข้ากันไม่ได้ มีระยะทางด้วยนะคะ มันเป็นมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟน แต่มันมองหาอนาคตไม่เจอเพราะอะไรนะคะหนึ่งนะใครหนึ่งคนนี้ในที่นี้ไม่มีความมั่นใจที่จะเชื่อมั่นว่า connection นี้มันมีอนาคต มันยังไม่ใช่ตัวเลือกที่แบบ the best แล้วใครหนึ่งคนนี้ที่นี้ก็ห่วงในเรื่องของความโสด แต่ไม่ยอมปล่อยกันไปบางท่านคือ มันถึงขั้นว่าเราชั่งเลยว่าเราจะเอาใครดีนะคะ แต่ด้วยความที่ใครก็ได้มันไม่ดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกเศร้าใจนิดนึงนะคะ เสียดายรักพี่เสียดายน้องนะคะ มีคนไม่ได้คุยคนเดียวนะพูดตรงๆแบบนี้ละกันนะคะ เห็นแก่ตัวมากนะคะ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยใครสักคนเลยนะคะ ทีนี้มีคนกังวลเพราะว่า มันไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดไงทุกคนเข้าใจไหมนะคะ แต่มันคุยกันต่ออ่ะมันไม่มีความสุข ใครหนึ่งคนนี้ที่เนี่ยรอนะคะ ในเรื่องของการที่จะเข้มแข็งมั่นใจแล้วก็เดินออกไปจากจุดนี้ แต่มันยังทำไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์อะ คือมันไม่ชัดเจนเนาะต่อให้แบบมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงอะค่ะ แต่มันไม่ชัดเจนมันต่างกันด้วย น่าจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ เขาไม่เกี่ยวข้องแล้วก็มันมีอุปสรรคปัญหาเต็มไปหมดเลยอะ ใครหนึ่งคนในที่เนี้ยต้องการใช่ไหมลงทุนระยะยาวกับ connection นี้ แต่ว่าอีกฝ่ายเขาไม่ใช่อะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเกม เหมือนเรามีคนเนี้ยประดับ เรานะคะ แบบโชว์ได้เนี่ยเป็นยังไงนะเราคุยกับคนนี้เราอวดได้อะไรประมาณนี้ นะคะ ต้องคอยตามเดินตามเขาตลอดเลยอะใครหนึ่งคนนี้ที่นี่ guideline ให้ความสัมพันธ์นี้ไปทางไหน เราก็ต้องไปทางนั้นนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เห็นนะจากหน้าไพ่ แต่ถามว่ามันขาดยัง <laughs> ก็ยังค่ะนะ มันก็ยังเป็นลักษณะของความไม่ชัดเจนต่อไปเรื่อยๆรู้นะไม่ใช่ไม่รู้สัญชาตญาณกับเซนส์มันบอกแล้วว่า เขาคงมองว่าแบบ อยากเอาชนะอยากแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบ เราดันทุลังใครหนึ่งคนนี้ที่ดันทุลังหน่องสัมผัสไม่ได้ว่าเป็นใครอะ อยากลองดูไปก่อนอดทนไปก่อนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป้าหมายก็คือไม่ชัดเจนวันนี้ก็ไม่ชัดเจนวันหน้าด้วยเท่านั้นเองอันนั้นคือคนคุยนะคะ ทีนี้คำแนะนำเขาก็บอกว่าให้คุณเขียนบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากได้ นะลงไปใส่ ที่ไหนก็ได้นะโน้ตมือถือนู่นนั่นนี่เลยค่ะคือความโชคดีมันกำลังจะเข้ามาหาคุณแต่ว่า ไพ่บอกให้คุณขอถ้าคุณขอให้เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณคุณก็จะได้นะคะ ถ้าคุณขอคนที่ดีกว่าเขาคุณก็จะได้ถ้าคุณขอให้เขาเลือกคุณอันนี้หน่องไม่การันตีว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะไพ่ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นในเรื่องของความรักซะทีเดียวนะคะที่คุณจะสมหวังกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอมาในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าความโชคดีมันกำลังจะเข้าหาคุณคือคุณต้อง กระตือรือร้นในเรื่องของการอยากได้มันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ น้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขออะไรเกี่ยวกับ ในเชิงเนี้ยทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะอะไรเงี้ยน้องจะ ในความคิดน้องน้องจะมองว่าการขอให้ท่านช่วยมันเป็นเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยด้วยความที่น้องเป็น คนที่ชอบพึ่งตัวเองอะไรเงี้ยคือชอบทำเองอะไรเงี้ยนะคะก็จะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครนะ แต่จริงๆแล้วมันสบายมากเลยค่ะลองขอเถอะนะคะ ลองดู <laughs> อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ เคล็ดลับเลยอะขอเลยนะ เพราะว่าเราเป็นสาว strong ใช่ไหม เราสาว fierce อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบว่า ไม่อะอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองก่อนนะคะ ง่ายกว่าเยอะชีวิตนะคะ สบายขึ้นเยอะเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู part คนมีคู่บ้างค่ะ part คนมีคู่นะคะ มังกร คนมีคู่อ่ะ ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ทุกคนเข้าใจ feel ไหม ซึ่งหน่องอะ detect ไม่ได้ว่าเป็นใครที่ทำ ด้วยความที่ คือไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมว่าเขาทำอะแต่เขาทำนะคะ เช่น จะโกหกคุณเขาอาจจะมีอะไรไม่ติดบอกคุณตรงๆ หรือว่า นอกใจไปแล้วแต่ทำตัวเป็นคนที่ ร้ายบริสุทธิ์ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้ไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เวรกรรมตามสนองแบบจุกๆหน่องมองว่าคนนั้นเขาก็ไม่ได้ จริงใจอะไรนะคะ แล้วใครหนึ่งคนในที่เนี้ยมองว่าการนอกใจอีกฝ่ายอ่ะเป็นการลงโทษ ในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเป็นการกดดันนะให้เลิกให้เลิกให้เลิกไม่เลิกก็โดนอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆรู้สึกว่าถูกต้องแหละทำแบบเนี้ยเจ๋งทำแบบเนี้ยเลิศนะคะ ประมาณนั้นเลยนะทีนี้แนวโน้มเนี่ยนะคะ ก็เป็นลักษณะของการที่ เท นะคะ เทให้ความหวังเหมือนว่าจะแบบยังเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือแบบเป็นการกักไว้เฉยๆไม่อยากให้เราไปยุ่งกับใครนะคะก็ยังมีการ คุยจอใจกันอยู่นะแต่ว่าก็จืดชืดนะคะความสัมพันธ์ก็คือแห้งเหี่ยวไม่ไหวนะคะเพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้น่าจะแบบว่าพึ่งพาในเรื่องของการเงินช่วยเหลือ support อะไรได้ในบางอย่างก็กลัวเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะคะแต่จริงๆแล้วคือเทคว่ำเทหงายนะออกแนวประมาณว่าพยายามจะเอ็นดูอะไรยังไงก็ช่างมันไม่ขึ้นละนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะรักตัวเองเขาไม่ได้รักเรานะคะซึ่งความจริงอ่ะก็ปรากฏหมดแล้วนะคะแล้วก็รู้ด้วยนะคะตอนที่มาดูคลิปนี้ก็ทราบหมดแล้วนะแต่แนวโน้มความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะของการที่ยังมีความปล่อยไม่เป็นนะคะยังปล่อยไม่ได้ ยังเชื่ออยู่ว่ามีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ก็ลองดูนะคะการที่เรามีความหวังอ่ะมีกันได้ทุกคนนะคะแต่ว่าเราต้องสังเกตให้ดีๆนะว่า จกตาหรือเปล่า นะคะเขาจกตาเราไหมนะ บางคนมันให้ความหวังจริงๆนะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะแบบ หน้าซื่อตาใสนอกใจไปแล้วบอก ไม่ได้ทำยังรักอยู่อะไรเงี้ยก็มีนะคะ ทีนี้คำแนะนำนะคะ จากไพ่ออโรโคเขาก็บอกว่าคุณอย่าไปสร้างปัญหาอะไรในความสัมพันธ์นี้อีกเลย หรือว่า อย่าไปมีปัญหาสงครามกับ connection เนี้ยอีกเลยนะคะ ความสงบสุขของคุณมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วก็มีค่ามากพอ มากจน เทียบไม่ได้กับการที่เอาไปแลกกับสิ่งสิ่งนี้นะคะ อย่าไปมีปัญหากับผู้หญิงคนอื่นเพราะผู้ชายบางคน อย่าไปมีปัญหากับผู้ชายบางคนเพราะผู้หญิงคนเดียวนะคะ ประมาณนี้น้องจะพูดเสมอนะคะ เวลาเห็นผัวเมียเขาตีกันนะ ก็เลิกกันนะคะ อย่าไปทนนะคะ แค่นั้นเอง แล้วว่าอัดคลิปอะไรเงี้ยลง TikTok อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบว่าพักก่อนนะคะ เขาทำไม่ดีให้แยกออกมาเลยนะ มันไม่มีใคร ดีใจนะคะ ที่เห็นเราโดนกระทืบนะคะ เขาดูคลิปแล้วเขาก็สมน้ำหน้ากันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ อย่าให้คนอื่นมันมาลุมประนามเราไปมากกว่าเดิม นะคะ เขาไม่รักก็ถอยออกมา สุดท้ายแล้วคนมันเป็นคู่กันทุกคนมันจะดูง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าใช่นะคะ ก็ลองดูบางคนมันมีเหตุผลที่จะต้องอยู่ด้วยกัน ไปละค่ะ มังกร EP นี้เป็นยังไงคะ การอ่าน มาไวนะ น้องคิดว่า EP นี้มาไวเลย เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> กลางเดือนน้องมีธุระนะคะ น้องจะรีบทำช่องอะไรให้เสร็จสับ โอเค ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ทุกคน แล้วก็โปรรายปีนะคะ ปีนี้จะทำถึงสิ้นปี แล้วก็ปีหน้าคือไม่มีแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สนับสนุนน้องนะคะ การโดเนทผ่านบัญชีดูดวงนะคะ การไปกดติดตามInstagram TikTok ดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีมากเลย แล้วก็ ล่าสุดนะคะ มีเจ้าของแบรนด์นะคะ ทักมาให้น้องไปไลฟ์นะคะ กับทางแบรนด์นะคะ น้องก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก ก็ยินดีนะคะ แต่ว่าน้องอยู่พิษณุโลกแนะนำให้ ติดต่องานมา ล่วงหน้า สักหลักเดือนหรือหลักปีนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน โชคดีค่ะมังกร สวัสดีค่ะ